สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิรชาจันทรโรไทย หนูชื่อเล่นชื่อน้องเพนกวินค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่อง เพลี้ยสีเพลิงค่ะ เพลี้ยสีเพลิง ตาสีพลอย ชอบมาคอยแอบกินใบ โผล่พลอมแพลม ก้นไหวไหว ไปที่ไหน ชาวสวนกลัว เพลี้ยสีเพลิง ดั่งดวงไฟ เที่ยวบินไป แทะกัดกิน ต้นข้าวพืช ผักหมดสิ้น แล้วย้ายถิ่น หาที่ใหม่ เพลี้ยสีเพลิง ทำพุงพลุ้ย เป็นขาลุย กินไปทั่ว โพล้เพล้พลบ หลบข้างพลั่ว เพลิดเพลินใจ ใบพลับพลึง เพลี้ยสีเพลิง ชอบร้องเพลง ไม่กลัวเกรง โผล่ตึงตัง พลักพลักโพละโพละอื้ออึง ใส่พลังโจรต้นโอนเอน เพลี้ยสีเพลิง เกิดพลาดพลั้ง ไม่ระวังประหลอดหัวโขน ปากใหญ่ยาวตัวขาวโพลน เพลี้ยเพลียงพล้ำพลันพลิกแพลง พลานซุกหลบหลังไม้พลอง พลัดหล่นกลอง จนหมดแรง เพลี้ยเพลียใจนอนตะแคง มองเห็นพลูอยู่ในถุง แทะพลอมแพลม พลางรีบกิน แล้วโผล่ผลินแรงพระพุ่ง บินให้ไกลไม่มายุ่ง ในทุ่งสวนพลับพลึงเอย อ่านคำควบกล้ำ พอพาน ลอลิง เพลี้ย เพลิง พลอย พลัด พลุย โพลน พลบ พลั่ว พล่าน พลู เพลง เพลีย พลัก โพละ พลาดพลั้ง โพล้เพล้ พลิกแพลง เพลียงพล้ำ เพลิดเพลิน ไม้พลอง พลอมแพลม พลับพลึง พลุ่งโพล่ง พลาสติก อ่านประโยค เพลี้ยสีเพลิง เพลี้ยสีเพลิง ชอบร้องเพลง เพลี้ยสีเพลิง กินใบพลับพลึง เพลี้ยสีเพลิงกินพลู นิทานหัดอ่านคำควบกล้ำ พอพาน ลอลิง สอนเรื่องความประมาท ทำให้เกิดอันตรายค่ะ วันนี้น้องเพนกวินขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ